สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาฮอดจังหวัดอุบลราชธานีครับ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ เดินทางมาประมาณสองนาทีครับพี่น้อง ห่างจากบ้านผมประมาณ สามสี่ กิโลนะครับผม เพื่อที่จะมาซักว่าวนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ว่าวสามเหลี่ยมลายธงชาติ เดี๋ยวผมปักตะกร้าใน YouTube ไปให้ครับ เพื่ออยากซื้อฝากลูกฝากหลาน เด็กๆก็เล่นได้ครับ ผู้ใหญ่ก็เล่นดี นี่ครับทุกคน เอามาครับ เป็นว่าวผ้าล่มโครงไม้ไผ่นะครับเพื่อนๆ ว่าวผ้าล่มโครงไม้ไผ่ ตอนนี้มันกระเฮี้ยนกระหือรือมากครับเพื่อนๆ มันอยากขึ้นแห้งครับพี่น้อง มันอยากขึ้นแห้งครับ ถ้าอยากขึ้นก็ปล่อยครับพี่น้อง อยากขึ้นก็ปล่อยไปครับพี่น้อง อยากขึ้นผมก็ปล่อยครับพี่น้อง นี่ครับผมเมืองครับ ตอนนี้จะปล่อยเสือกสุดเลยนะครับ เสือกผมที่แรกก็สองร้อยเมตรครับ ตัดไปตัดมาเหลือร้อยเมตร เอ้ย อย่านะ อย่านะเจ้าหนู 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 ลงมาก่อน ลงมาก่อน บ่ปลอดภัยครับ บ่ปลอดภัย มันบ่ปลอดภัยแล้ว มันบ่ปลอดภัยแล้วครับ ต้องเอามันลงมาก่อน มันบ่คือขึ้นไปเลยครับ เดี๋ยวไปแลนอยู่หลังบ้านดีกว่า ลงมาก่อน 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 ลงมาก่อนเจ้าหนู เอาซ้ำครับ เพราะว่าพอได้อ่างเล็กหน่อย พอได้ตัวเล็กหน่อยเล่นน้ำครับ ปล่อยไปประมาณ ยี่สิบเมตรครับผม เอายี่สิบเมตรพอครับวันนี้ พอได้อ่างนิดหน่อย เฮ้ยมันเกิดขึ้นแล้วป่ะ เห็นยังอยู่ ทางมันมืดมันยังก็ขึ้นเปียให้ทำไม อะไร เห็นแต่บ่าวภาษาหยังที่นอ สีให้
ภาษาหยังก็บ่ได้ดอกเฮ็ดพวก
<laughs> โอ้โห โอ้โห ลงมาลงมาลงมา ลงมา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  เดี๋ยวไปเล่นอยู่หลังบ้านครับ แถวนี้บรรยากาศไม่ค่อยดีปานใด มันสิวนเข้าต้นไม้ เดี๋ยวไปใส่รองเท้ามา ไปใส่เกิบมา ไป ไปใส่เกิบมาก็สิเป็นพอดีนะ เดี๋ยวไปหลังบ้านครับลมมันยังนิ่ง ลมมันจะนิ่งครับ ลมมันจะนิ่ง มันจะชักว่าวได้สบายๆครับเพื่อน อยู่นี่เพิ่นรับซื้อมันนะครับโลละสามบาท กิโลละสามบาทครับพี่น้อง หมู่เขาซื้อน่าจะสองบาทครับเพิ่นฝาดสามบาทเลย แต่ว่าต้องคนรู้จักกันครับคนรู้จักกันก็ซื้อสองบาทส่ำตลาดเขาตลาดเขานะครับ ราคาตลาดเขา ชูแวบชูแวบ มาบาด ข้างเทไปเลย ไปเลยเจ้าหนู ไปเลยเจ้าหนูอนุญาตแล้ว เดี๋ยวครับ ก่อนที่มันจะคล่อง อย่าหันไปพันต้นไม้ครับผม โอ้ย ออกหอนมือย้อนอยู่เลยครับผม เอาติล่ะ เอาติล่ะเจ้า เอาติล่ะเจ้าสิค้างต้นไหนว่ามา ถ้าลมมันอยู่สูงๆมันก็สินิ่งนะครับแต่ว่าลมแถวนี้มันบ่นิ่งครับผม เราต้องปล่อยไปสูงๆเลย เอาต่อตัวสูงเลยนะครับผม เอาให้สุด อย่าให้ขาดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมรับสายโทรศัพท์นะครับลูกค้าโทรมา พาเบิ่งสต็อกเกอร์ผมครับ สต็อกเกอร์เบียย่า มัดโกขาโกแข็ง
โว้ย
มานี่
โว้ย
มานี่มานี่
โอ้ไปใช่ล่ะ จะไปนั่ง
ไปไหน
จะไปนั่ง
จะไปนั่งเถียงน้อย
ได้
มานั่งเถียงนาน้อยเนาะ
นี่ไง
นี่ไงเถียงนาน้อยคอยนา นี่เถียงนาเห็นไหมเขาเลี้ยงงัวครับผม เถียงนาน้อย
นั่ง
เห็นให้เพื่อนบ้านมาเลี้ยงงัวครับ หญ้านี่ก็ปลูกไว้เพื่อนบ้านน้องงัวมาเลี้ยงครับ ใจดีครับเป็นใจดี เพิ่นตัดเพิ่นตัดน้ำหมกจับนี่ก็เอางัวเขามาเลี้ยงแบบใจดีฮะ ตัดให้เขามาเลี้ยงเลย แต่รับสั่งการเขาบอกไปเองหรอก <laughs> เดี๋ยว
เศร้าเก็บดีๆหน่อยเศร้า งูกัดเสียงเกี่ยวว่าเสียงแมว
กันยังก่อน งูกัดเขียด ใกล้ตัวนั้นบอกค่ายเขียดแล้วมากัดเกิด หลังบ้านนี่คือต้นสมุนไพรครับห้าต้น สมุนไพรห้าต้น มีไฟโซลาร์เซลล์ตอนกลางคืน ไฟตัวนี้ทนยังครับใส่มาน่าจะ เจ็ดแปดปีแล้ว แบตโคตรทนครับ ซื้ออยู่สองจอม ตอนที่มันเริ่มฮิตใหม่ๆครับ ชูแวบ เอาไปใหญ่บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ครับผม แต่เมืองฮอดนี่ก็กดติดตามเลยละครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีอีกครั้ง